สวัสดีครับพบกับช่องพ่อครัวบ้านๆ by jo นะครับผมวันนี้เราไม่มีภารกิจออกไปหาวัตถุดิบนะครับผมวัตถุดิบวันนี้เราได้มาจาก พี่ชายผมจะมีสวนอยู่ เขาเอาวัตถุดิบ ของเราวันนี้มาให้นะครับวัตถุดิบนั้นก็คือแตนนี่ครับผม หน่อไม้สดนะครับผมเพิ่งตัดมาเลยฮะยังเขียวๆใหม่ๆกันอยู่เลยครับพี่ชายมาจาก ทางข้างบนนะครับที่เขาไม่แก้วนะฮะพี่เขาทำสวนอยู่มีผลไม้หลากหลายชนิดขนุนลำไยมีหมดพี่ปลูกไว้เยอะมะนาวมะกรูดแล้วเดี๋ยว วันหลังผมจะไปถ่ายคลิป ที่ สวนของพี่ชายเขามาให้ดูนะครับผมแต่วันนี้นี่ฮะเมนูหลักของเราในวันนี้นะฮะหวานๆกันเลยครับผม หน่อไม้ สด ต้มหวานหวานชื่นใจครับผม ครับผมต่อไปก็นะฮะเป็นการทำหน่อไม้นะครับผมนี่ฮะ ครับนี่ฮะ หน่อไม้สดนะครับลอก เปลือกมันออกแล้วให้เหลือข้างในขาวๆนะฮะแล้วเราก็เดี๋ยว ลอกหมดนี่แล้วก็เอาไปต้ม นะฮะผมต้มน้ำทิ้งสักน้ำสองน้ำครับผมให้มันหมดความขมมันจะมีความขมนิดๆอยู่ในหน่อไม้นะครับ ครับผม ต้มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปพักไว้ เดี๋ยวรอปรุงกันนะฮะอีกสักพักเดี๋ยวเราจะปรุง ครับนี่หน่อไม้ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหั่นหั่นหั่นแล้วก็ต้ม ทิ้งสักสองน้ำครับผม นะครับหลังจาก หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน่อไม้นี่ฮะแล้วก็เราก็มาต้มเติมเกลือไปนิดนึงครับผม ช่วยลดความขมลงไปได้ครับ เติมเกลือตอนต้มลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนี้เราวัตถุดิบเราได้ต้มเสร็จแล้วครับผมอันนี้นะฮะหน่อไม้ กระดูกหมูแล้วก็เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำตาล ปรุงรสน้ำมันหอย ซอส พริกไทย กระเทียม นะครับผมแล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะฮะถามว่าใส่เกลือเพื่อไม่ให้เปลืองน้ำปลาครับผมนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับนี่ครับ กระเทียมใส่ลงไป แล้วก็ พริกไทยเม็ดนะฮะ ใส่ลงไป ตำเลยครับผม ตำนะฮะตำกระเทียมไปครับผมตำให้แหลกเลยครับ ตำพริกไทยกระเทียมให้แหลกไปเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปใส่ในน้ำซุปเรานะครับผม ครับ วันนี้พอกระเทียมเราแหลกแล้วนะฮะทีนี้เราก็ เนี่ยนะ นี่นะฮะเอามาใส่ในน้ำซุปที่ เรานั่นไว้นะร้อนๆเปิดไฟหน่อย ครับผม พอน้ำเริ่มเดือดนะครับผมนี่ฮะกระดูกหมูนะครับผมใส่ไปตอนน้ำเดือดๆเลยนะฮะต้องให้เดือดจัดๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวนะครับผมนี่ฮะน้ำเดือดจัดเลยครับเราก็ใส่หมูลงไป ครับ ไม่ต้องคนนะครับไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะเดี๋ยว ให้หมูมันลงน้ำหน่อยนึงนะครับครับ ปึ๊บ ครับแล้วก็ปิดฝาไว้โอเคเดี๋ยวรอสักเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่เกลือลงไปนะครับในน้ำซุปที่เราต้มนะต้มกระดูกหมูไว้อ่ะนี่นะฮะ ใส่ปุ๊บทีนี้ในน้ำซุปเราเนี่ยที่เราต้มไว้มันจะมีฟองนะฮะลอยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ เราก็ช้อนออกเลยครับ ช้อนออกฟองพวกนี้แหละฮะทำให้น้ำเราไม่ใสนะครับ ถามว่าทำไมน้ำซุปน้ำใสเนี่ยนะคอยช้อนฟอง เราต้องมาคอย เฝ้าเขาช้อนฟองออกช้อนฟองออกแล้วน้ำมันจะเริ่มใสขึ้นนะฮะเพราะว่าในกระดูกหมูเนี่ยเขาจะมีเลือด มีพวกเลือดมีพวกอะไรติดค้างมาเนี่ยฮะมันก็มาคือฟองที่ น้ำซุปได้ต้มไปนะฮะมันก็จะลอยขึ้นมานะครับผม นี่ครับผม วัตถุดิบของเรามาแล้วนะฮะเดี๋ยวพอหมูเราต้มไปจนสุกเปื่อยดีแล้วนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็จะ เอาหน่อไม้วันนี้ต้มหวานเจี๊ยบใส่ลงไปนะครับต้มลงไปด้วยนะครับนี่นะฮะ ต้มลงไป ใส่ลงไปเลยเดี๋ยว นี่นะฮะ หมูเราเริ่มเปื่อยดีแล้วครับ เราก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มมาไว้ ต้มไป ครับแล้วต่อไปเป็นการปรุง ฮันแนวฮันแนวเดี๋ยวนี่ ใส่น้ำตาลครับผม ฮันแนว จะได้หวานหวานนี่นะน้ำซุปจะหวานไม่หวานมันอยู่ที่นี่ครับผมนี่นะฮะ หวานไม่หวานอยู่ที่ตัวนี้เลยครับใส่ลงไป หวานไหมไม่หวานใส่ลงไป ฮันแนวใส่ลงไป ครับผม แล้วตามด้วยนี่ ผงปรุงรสครับผมใส่ไปฮันแนวฮันแนว ฮันแนวมาอีกแล้วอันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ นี่คือ น้ำมันหอยครับผมบางคนเขาไม่ใส่กันแต่ผมใส่อันเน่ฮันแนวฮันแนว ใส่ไปครับ 1 2 3 ช้อนครับผม ฮันแนวครับผม แล้วก็นี่ ซอสปรุงรส ใส่ไปเลย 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 ฮะอันนี้น้ำร้อนน้ำเดือดหมูสุกมาแล้วเราคนได้แล้วครับ คนไปคนไป เดี๋ยวเรามาชิมกันตอนหลังนะครับเดี๋ยวรอ ให้ เครื่องทุกอย่างผสมเข้ากันดีก่อน แล้วเราค่อยมาชิมกัน สำหรับ วันนี้นะครับเสร็จแล้วนี่นะฮะต้มหน่อไม้ ใส่กระดูกหมู รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา มาติดตามกันชมเลยชมเลย ปั๊บ ขอชิมหมูก่อนขอชิมหมูก่อนนะฮะว่านุ่มไหมฮะ หลุดติดช้อนเลยครับผม เป่าสักทีนึง นุ่ม นุ่มนุ่ม นุ่มจริงๆ เดี๋ยวขอกิน เนื้อ ว่า หน่อไม้เราจะหวานไหม หวานหวานหวาน ขอชิมน้ำหน่อยฮะ น้ำซุป
โอ้ยอยากกินก็ต้องถ่ายเนาะ
ฮันแนว สุดยอด